แอปหาคู่แอปไหนที่จะทำให้คุณได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผู้ชายคลั่งรักคุณค่ะ จนตามติดออกมาคุยข้างนอกแล้วคบกันต่อได้ยาวๆนะคะ ซึ่งมีหลายคนถามเข้ามาเรื่องแอปหาคู่ทำให้ผู้ชายคลั่งรักนั่นเอง ก็จะบอกเลยมันมี step ข้อแรกนะคะ ทุกแอปเนี่ย มีทั้งคนดีและคนไม่ดี ให้คุณคิดแบบนี้เลย อันนี้มันเป็น basic แอปหาคู่ก็เหมือนกับประเทศประเทศหนึ่ง หรือว่าโลกใบหนึ่งที่มีทั้งคนฝรั่ง มีแขก มีหลากหลายเชื้อชาติปะปนกันไปนะคะ ซึ่งอยู่ที่ว่าใครจะเจอคนแบบไหน โค้ชจะบอกเลยนะ เราจะเจอคนแบบไหนมันขึ้นอยู่กับพลังงานในตัวเราที่จะดึงดูด attract คนนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ เปรียบเสมือนกับว่าคุณอะออกไปท่องโลกกว้าง แล้วคุณดึงดูดผู้ชายลักษณะแบบไหนเข้ามาหาคุณมากกว่านะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกแอปไม่ว่าจะเสียเงินหรือไม่เสียเงิน มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันอยู่แล้วนะคะ step ถัดไปข้อที่สองค่ะ เลือกคุยให้เป็น เวลาที่คุณเลือกคุยให้เป็นนะ โค้ชจะบอกเลยหลายคนคือไม่รู้เรื่องนี้เยอะมาก เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร เวลาที่คุณไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไร ผู้ชายที่เข้ามาหาคุณในแอปหาคู่ส่งข้อความหาคุณ คุณคุยทุกคน คุณไม่สกงสแกน คุณไม่รู้เป้าหมายตัวเอง คุณคุยแหลกลาน ทีนี้เวลาที่เราคุยทุกคนน่ะ พูดง่ายๆว่าเราไม่เลือกอะไรก็ได้เข้ามา เหมือนผลไม้อะที่หล่นมีทั้งผลไม้ดีผลไม้เน่าคุณเก็บเอามาหมดเลย ทีนี้พอมันรวมกันคุณคิดว่ามันโอเคไหมล่ะ อ่ะ ดังนั้นนะคะ คุณต้องเลือกคุยคนให้เป็น เลือกคุยคนที่ มันตรงกับ list ที่คุณตั้งไว้ มันตรงกับเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ คนไหนที่ไม่ใช่นะ โค้ชเอมแนะนำเลยให้คุณตัดออกตั้งแต่แรกนะคะ ตัดออกตั้งแต่แรก เพื่อที่จะไม่ได้เดือดร้อนคุณในอนาคต มันจะเดือดร้อนได้ยังไงคะโค้ชเอม มันเดือดร้อนค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณเจอคนไม่ดี แล้ววันดีคืนดีคุณคุยแล้วใจคุณมันผูกพัน ใจคุณมันรู้สึกติด ใจคุณมันรู้สึกคลั่งรักเขา เขาโชว์ว่าเขาคลั่งรักคุณตั้งแต่แรก แต่พอเขาแบบคุยสักพักหนึ่งหลอกให้คุณอยากแล้วเขาก็จากไป ทีนี้คุณจะอยู่ไม่สุขแหละ คุณจะว้าวุ่น คุณจะไม่มีสติอยู่กับตัวเองค่ะ คุณจะล่องลอยแล้วก็เคว้งคว้างไปกับเขาไปเรื่อย แล้วจากนั้นคุณจะไม่เป็นอันทำอะไร ความ negative จะขย่ำคุณเลยทีเนี้ย ความ negative จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณในชีวิตนะคะ นี่แหละคือบาดแผลที่เราไม่เลือกตั้งแต่แรก เก็ตนะคะ ข้อที่สามค่ะ จำเอาไว้เวลาเจอผู้ชายที่คลั่งรัก เขาจะมีลักษณะแบบนี้ ส่งข้อความหาคุณ แบบสม่ำเสมอ คุยกันมี plan นะคะ มี plan ในนี้นะคะ ที่จะมาเจอกับคุณเนาะ แล้วที่สำคัญคือเมื่อเขา take action แบบนี้แสดงออกแบบนี้ สิ่งที่ผู้หญิงหลายคนนะคะ อยู่ๆผู้ชายก็หยุดคุยกับคุณไปซะดื้อๆคือคุณตามติดเขามากเกินไป คุณวิ่งไล่ล่าเขามากเกินไป จนเขารู้สึกได้ว่ามันหมดเสน่ห์ มันไม่มีอะไรจะคุย ดังนั้นต่อให้เขาจะคลั่งรักคุณ คุณก็ต้องเอาชั้นเชิงของผู้หญิงที่มีเสน่ห์อะค่ะ ไปใช้ณจุดจุดนี้นะคะ ทีนี้นะคะใครอยากจะโค้ชอยากมีชั้นเชิง อยากให้ผู้ชายติด อยากให้ผู้ชายคลั่งรักเวลาเข้าแอปหาคู่เนี่ย ก็คืออยากเจอแบบคู่ดีๆ เจอผู้ที่แบบสายเปย์นะคะ เข้ามา support เข้ามาสนับสนุนมีอะไรแนะนำไหม ในที่นี้โค้ชเชมจะแนะนำคุณเรื่องสีผึ้งค่ะ ที่จะเสริมในเรื่องของการเงินการงานความรักเน้นในเรื่องของความโชคดีเวลาที่คุณเข้าแอปหาคู่ หรือว่าแม้กระทั่งคนที่คุณคุยอยู่นะคะ ก็จะทำให้จากเดิมที่เขาแบบอาจจะคุยกับคุณน้อยลงอ่ะ พอคุณบูชาสีผึ้งไปปุ๊บ เขากลับคุยกับคุณเยอะมากขึ้น ถี่มากขึ้น plan ที่จะมาหาคุณมากขึ้นจนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแปลกใจจริงๆอ่ะ ก่อนหน้านี้เขาไม่มีปฏิกิริยาแบบนี้ แต่ตอนนี้เขาอยากจะเจอเรา เขาอยากจะ commitment ก่อนหน้านี้นะเราอยากให้เขาเป็นแบบนี้แทบตาย แต่เขาแบบกลับไม่เป็นกับเฉยชาทำให้ใจเราว้าวุ่น แต่พอมาวันนี้ที่ได้บูชาสีผึ้งไปปุ๊บอ่ะ เขากลับอยากเจออยากมาหา แล้วก็วางแผนเรื่องครอบครัวกับเรามากขึ้น คุณเห็นถึงความแตกต่างไหม ซึ่งมีหลายคนที่บูชาไปแล้วมี feedback กลับมาแบบนี้ให้กับโค้ชเอมนะคะ เขาบอกว่าเฮ้ยความสัมพันธ์มันอะดีขึ้นมากๆเลยค่ะโค้ชจนรู้สึกแบบประหลาดใจมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโค้ชจะอ่านให้คุณฟัง เหมือนกับเคสนี้ค่ะ สวัสดีค่ะโค้ชนะคะ สัมผัสได้กับตัวเองแล้วว่ามันจริงเหมือนที่โค้ชพูดทุกอย่างเกี่ยวกับสีผึ้ง ตอนนี้นะคะผู้โอนเงินให้สามรอบแล้ว สามรอบแล้ว ฟังไม่ผิดสามรอบนะคะ โอนเงินให้สามรอบแล้วนะคะ ในรอบสองเดือน สองเดือนโอนสามรอบ แล้วเขาก็ไม่เคยหายไปเลยเนาะ ไม่เคยหายไปจากแชท โทรคุยตลอดแชทแล้วก็โทรคุยตลอด อันนี้คุณเห็นความมหัศจรรย์ไหม คุณเห็นไหมคะว่า เฮ้ย จู่ๆอ่ะ มัน คือเวลาที่เราเจอคนที่ใช่ มัน connect กันอยู่แล้วอะ เรายิ่งจะทำให้มันใช่มากยิ่งขึ้น คุณเข้าใจไหม แล้วเวลาที่ใช้ใช้ยังไงคะ สีผึ้งเนาะ อันนี้คือตลับเก่านะคะ หลายปีแล้ว <laughs> นี่นะ ทุกคนก็จะแตะแบบนี้นะคะ โค้ชเชมอาจจะเอานิ้วนางแตะแบบนี้นิดนึง อ่ะ แตะแบบนี้นิดนึง แล้วก็มูให้กับตัวเอง แปะระหว่างคิ้วนะคะ คิ้วหมายความว่าอะไร เสริมในเรื่องสติปัญญา ความฉลาด หลักแหลมนะคะ หมายความว่าการเลือกคู่เลือกคนที่ใช่ เราสามารถสแกนคนที่ใช่ตั้งแต่แรกได้ แล้วก็เรียนรู้คนดูคนให้ออก คือมันจะมี สิ่งปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณเหมือนคนนี้เป็นคนที่ไม่ใช่ใจคุณจะรู้สึกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแปลกๆขึ้นมานะคะจากนั้นสติปัญญาของคุณจะเริ่มคิดทบทวนว่าเออใช่ไม่ใช่คุณจะได้กันออกไปตั้งแต่แรกหรือแม้กระทั่งในเรื่องการทำธุรกิจเรื่องค้าขายคุณจะมีไอเดียดีๆความคิดดีๆที่จะนำเสนอลูกค้าของคุณนะคะจากนั้นก็แตะที่จมูกนะคะโหนกแก้มทั้งสองข้างแล้วก็ริมฝีปากของคุณอันนี้คือเป็นการเปิดทรัพย์เปิดความโชคดีเปิดโชคลาภในเรื่องของความรักให้กับคุณนะคะใครสนใจก็ทักแอดชะเอมมาได้เลยค่ะ